แอดแม่เพนอีกแล้วนะคะ ในช่องปู่ย่า เก้าเจ็ด มารวย แนวทางนอยทุกนอยในวันนี้นะคะ ใครชอบนอยอะไรก็จัดได้เลยนะคะตำได้เลยนะคะ ชอบก็เอาได้เลยนะคะ เป็นเพียงแนวทางธรรมทานสะพานบุญเท่านั้นนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสี่ ดูคลิปให้จบ แล้วก็จะได้สะพานบุญนะคะ วันนี้ขอให้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสี่ นะคะ จะเป็น สองสามสามสอง หรือ สามห้าห้าสาม ก็ได้ ห้า กับ สอง ตัวเดียวกัน เจ็ด กับ หนึ่ง ตัวเดียวกัน แปด กับ สาม ตัวเดียวกัน และ เก้า กับ หก ตัวเดียวกันนะคะ ตัดสลับไปมาอยู่ในนี้นะคะอ่า เก้า กับ หก ตัวเดียวกันนะคะ จะเป็น หกเจ็ดเจ็ดหก หรือไม่ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า หรือไม่ จะเป็น แปดเจ็ดเจ็ดแปด หรือไม่ หกแปดแปดหก หรือไม่ หรือ เก้าแปดแปดเก้า หรือไม่นะคะหรือจะเป็น เจ็ดสองสองเจ็ด หรือ สามเจ็ดเจ็ดสาม ก็ย่อมเป็นไปได้นะ หกสามสามหก ก็เป็นไปได้ หก กับ เก้า ตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมทุกครั้ง หก กับ เก้า ตัวเดียวกัน อ่า ถ้าเป็นเบิ้ลก็คงเป็น เจ็ดเจ็ด แล้วก็เป็น หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ อ่า ขอให้ตัดสลับไปมาอย่าลืมกด อ่า เป็นกำลังใจเป็นสะพานบุญให้แอดปู่ย่า เก้าเจ็ด มารวยด้วยนะคะ แอดจะนำตัวเลขดีๆสวยๆ แล้วก็นำโชคลาภอ่ามาเป็นธรรมทานสะพานบุญให้กับทุกคน จุดธูป จุดธูปนี้ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนาคราชปู่ย่าแห่งศรัทธาธรรมนะคะ ใครมีความชื่นชอบเมื่อวานนี้ก็เข้าไปอ่าที่ เก้าหนึ่ง นะคะ เจ็ดเก้าหนึ่ง แล้วก็เข้าไปที่อ่า ศูนย์หก เนาะ ศูนย์หก แล้วก็ สี่สาม นะคะ วันนี้จะฟันให้เหมือนเดิมนะคะ ฟันเจาะให้เหมือนเดิม ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้แอดด้วยนะคะ แอดปู่ย่า เก้าเจ็ด มารวย คือการให้กำลังใจและเป็นสะพานบุญได้บุญและได้โชคด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเพื่อจะได้เป็นสะพานบุญ ช่องนี้มาทำมาเพื่อเป็นสะพานบุญเพื่ออ่าทำบุญให้แก่องค์ปู่องค์ย่านะคะศรัทธาพญานาคนะคะ ทุกคนที่ศรัทธาพญานาคและเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้รวยๆเฮงเฮงเฮงปังๆนะคะ เข้าทุกวันนะคะ เข้าทุกวัน ขอให้รวยๆนะคะ ตัดสลับไปมาอยู่ในนี้บางทีได้สามตัวตรงๆก็มีนะคะ และขอให้ทุกคนนะคะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้น ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ สาธุนะคะ